บทที่หกข่าวลือ ดังนั้นสองคนแม่ลูกจึงได้มายืนอยู่หน้าร้านหอย่งไท่ ที่นี่จะขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเขียนให้กับบัณฑิตในยุคโบราณ ร่างบางมองกระดาษชนิดต่างๆที่เถ้าแก่นำเสนอก็เห็นว่าถ้ากระดาษมีเนื้อบางเบาราคาก็จะสูงมาก แต่นางไม่ได้ต้องการเนื้อกระดาษนั่น เพราะนางต้องการเอาไปวาดรูปจึงเลือกกระดาษเนื้อหนาแผ่นเรียบมาหนึ่งม้วน แผ่นไม่เรียบมาอีกหนึ่งม้วนราคาของมันทำให้เจ้าอิงวาถึงกับกุมอกด้วยความเจ็บปวด กระดาษม้วนละสิบตำลึงเงินสองม้วนก็ยี่สิบตำลึงเงินราคาเท่ากับชาวบ้านได้ทั้งปีเลย ดังนั้นนางเข้าใจแล้วว่าทำไมคนธรรมดาถึงไม่ได้เรียนหนังสือ เพราะแค่ต้องซื้ออุปกรณ์การเรียนมันก็ทำให้ต้องคิดมากเหมือนกัน เนื่องจากที่นี่ไม่มีตัดสำเร็จรูปเป็นแผ่นอย่างในยุคปัจจุบัน พวกเขาม้วนกระดาษเหมือนกับผ้าพับพอม้วนเป็นก้อนใหญ่น้ำหนักจึงไม่ธรรมดา ดีที่เถ้าแก่มีคนงานคอยส่งของให้ เรื่องนี้นางจึงไม่ต้องเป็นกังวล เจ้าอิงวาซื้อกรรไกรกับไม้บรรทัดรวมถึงพู่กันขนาดต่างๆก็มีให้เลือกหลากหลาย ดูแล้วงานละเอียดกว่าในยุคของนางด้วยซ้ำไป แต่ที่นางกังวลก็คือที่นี่ไม่มีสีอื่น นอกจากสีดำถ้าเช่นนั้นนางคงต้องผลิตสีเอง ซึ่งไม่เกินความสามารถของนางอยู่แล้ว เพียงแต่มันยุ่งยากเสียเวลามากขึ้นเท่านั้น ท่านซื้อของพวกนี้ไปทำไมขอรับ หวังอี้หลินทองข้าวของที่ทยอยขึ้นรถลากเพื่อเอาไปส่งที่เกวียนด้วยความไม่เข้าใจ เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง เจ้าอิงวาลูบใบหน้าน้อยที่ทำหน้านิ่วคิ้วขมวดด้วยความอ่อนโยน ของพวกนี้มันจะทำเงินให้เราในอนาคต อีกอย่างก่อนที่เจ้าจะไปสำนักศึกษา แม่จะสอนหนังสือเจ้าด้วย ชาติก่อนนางเรียนศิลปะวาดรูปนางยังชื่นชอบศิลปะอย่างอื่นเกือบทุกแขนง เรื่องอักษรข่ายซูสิงซูเฉาซูนางจดจำได้จนขึ้นใจไม่รู้ว่าในยุคนี้ที่นางมาพวกเขาเขียนอย่างไร แต่นางมั่นใจว่าในอนาคตอักษรนี้ต้องเป็นที่รู้จักแพร่หลายดังนั้นนางจึงคิดจะถ่ายทอดความรู้ให้เขาเท่าที่เขาต้องการจะเรียน แน่นอนว่าไม่ใช่การบังคับเพราะนางถือคติว่าเราอยากให้แต่เขาไม่ต้องการมันไม่มีประโยชน์ ยิ่งงานศิลปะต้องมอบให้คนที่เห็นคุณค่าและเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งเท่านั้นถึงจะตั้งใจเรียนรู้และดูแลรักษามันอย่างดี ไม่เพียงแต่ซื้อกระดาษเท่านั้นเจ้าอิงวาก็คิดจะพาเด็กน้อยมาซื้อเมล็ดพันธุ์พืชกับกระถางดินเผาสำหรับปลูกผักมาหลายชิ้น นางคิดว่าจะถามท่านลุงหองอจินด้วยว่ามีช่างไม้อยู่ในหมู่บ้านหรือไม่ เพราะนางต้องการขาตั้งสำหรับวาดรูป กระถางปลูกต้นไม้แนวตั้งและจานรองสีเพราะถ้าให้สั่งทำในเมืองแล้วค่อยมาเอานางกลัวว่ามันจะใช้เวลานานเกินไป ท่านจะให้ข้าไปเรียนหนังสือจริงหรือขอรับ จริงสิแม่ไม่มีทรัพย์สมบัติมอบให้เจ้านอกจากความรู้ให้เจ้าติดตัวไป จำเอาไว้นะว่าถ้าเจ้ามีความรู้ติดตัว ในอนาคตแค่จะดูแลตัวเองได้ต่อไปแม่จะได้หมดห่วง หวังอี้หลินมองหน้าเจ้าอิงวาด้วยความรู้สึกไม่อยากเชื่อ นี่นางคิดเช่นนั้นจริงหรือนางพูดเหมือนที่ท่านย่าเคยพูดกับเขาทุกอย่าง ท่านย่าเลี้ยงดูเขามาเขาเข้าใจได้ว่าท่านย่าเป็นห่วง แต่นางเพิ่งมาดูแลเขาไม่กี่วันจะคิดเช่นนั้นเขาเองไม่อยากจะเชื่อ ถึงตอนนี้เขาไม่สามารถเข้าใจว่านางคิดอะไรอยู่กันแน่ เมื่อซื้อของตามที่ต้องการแล้วแวะไปเอาของที่ฝากไว้ตามร้านค้าต่างๆก็ถึงเวลานัดหมายกับลุงหองอจินกับป้าหนิงพอดี เนื่องจากนางซื้อของกลับมามากมาย เจ้าอิงวาจึงจ้างเกวียนเพิ่มอีกคันหนึ่ง เพราะกลัวว่าทั้งข้าวสารอาหารแห้ง จะทำให้กระดาษที่ซื้อมาเสียหาย อีกทั้งราคาค่าจ้างก็พอรับได้นางยังสามารถให้พวกเขาช่วยยกของเข้าบ้านได้ด้วย เพราะเท่าหากนางยกเองทั้งหมดคงไม่ไหวเหมือนกัน พอกลับมาถึงบ้านก็เห็นหนุ่มน้อยใต้ชิงกำลังยกน้ำมาให้พอดี ด้วยความมีน้ำใจเขาก็วางมือมาช่วยยกอีกแรงไม่นานของทุกอย่างก็ถูกกองอยู่กลางบ้านรอให้เจ้าอิงวาจัดเก็บเอาเอง ใต้ชิงแถวนี้มีช่างไม้ไหม พี่เขยข้าเป็นช่างไม้อยู่ในเมือง ท่านจะสั่งทำอะไรเดี๋ยวข้าจะบอกพี่เขยให้ก็ได้ ถ้าเช่นนั้นรอประเดี๋ยวนะ เจ้าอิงวาวิ่งไปตัดกระดาษผสมแท่นหมึกวาดรูปขาตั้งพร้อมกับชั้นปลูกต้นไม้แนวตั้งให้เขากลับไปสองแผ่น ด้วยความเร็วขององค์การวาดรูปถึงแม้ว่าในความรู้สึกของเจ้าอิงวาคิดว่าวาดภาพง่ายๆแต่สำหรับคนอื่นกลับมองว่างดงามเหลือเกิน แม่นางเจ้าช่างมีฝีมือนักฝีมือเช่นนี้มีแต่คุณหนูที่ได้รับการสั่งสอนมาอย่างดี เหตุใดจึงมาแต่งงานกับคนป่วยใกล้ตายได้ น่าเสียดายความงามและความสามารถของนางจริงๆ ให้พี่เขยเจ้าคิดราคามาได้เลยแต่ข้าขอให้เร็วที่สุดจะได้หรือไม่ เดี๋ยวข้าจะถามดูก่อนพรุ่งนี้ข้าจะมาบอกอีกครั้งแล้วกัน ได้อ๋อ อีกอย่างเจ้ารู้ไหมว่าใครรับจ้างหาฟืนบ้าง แล้วคิดราคาเท่าไหร่ข้าอยากว่าจ้างพวกเขา แม่นางจะใช้เยอะมากไหมถ้าไม่มากข้าหาให้ก็ได้เพราะข้าต้องขึ้นไปบนเขาอยู่แล้ว เอาให้พอกับเลยช่วงฤดูหนาวก่อน ที่จริงมันก็ต้องใช้ทุกวันเพียงแต่ในบ้านฟืนใกล้หมดแล้วข้าเลยจำเป็นต้องจ้างคนมาหาฟืนให้เต็มห้องเก็บฟืน คิดว่าคงต้องใช้จำนวนมากเจ้าหาคนเดียวไม่น่าจะพอ ข้ามีสหายอยู่บ้างราคามัดละสามอีแปะแม่นางคิดว่าอย่างไร หญิงสาวคำนวณจากที่เคยเห็นมัดหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยน้อยราคาก็พอรับได้หากจะใส่เต็มห้องเก็บฟืนก็ใช้เงินไม่กี่อีแปะจึงยอมตกลง ไต้ชิงจึงบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะบอกสหายเอามาส่งเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มห้องเก็บฟืนถ้าเหลือก็เอาไว้ในช่องมิติที่ว่างอยู่หน้าหนาวจะได้ไม่ลำบากมาก ได้ทุกอย่างตามที่ตั้งใจเอาไว้ เจ้าอิงวาก็เข้าไปจัดของในครัว นางเอากระปุกดินเผาที่ซื้อมาจัดการล้างน้ำร้อนแล้วคว่ำเอาไว้ให้แห้ง แล้วจัดการเอาหนังหมูติดมันมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเอาไว้เจียวน้ำมันจากนั้นก็จัดการแล่เนื้อหมูเป็นชิ้นยาวเอาไว้ทำหมูแดดเดียวเก็บเอาไว้กิน กว่าจะเสร็จก็กินเวลาไปหนึ่งชั่วยาม จะเลยเวลาอาหารเย็นแล้วร่างบางก็จัดการหุงข้าวสองถ้วยเล็ก พร้อมกับตั้งหม้อทำแกงจืดผักกาดขาวที่ซื้อมาจากตลาด นางคิดว่าจะทำข้าวผัดกากหมูใส่ไข่เพิ่มก็พอสำหรับสองคน เมื่อข้าวสวยสุกแล้วนางคดข้าวในหม้อให้อากาศเข้าไปไม่นานความร้อนก็หายไปก็ตักใส่ชามเอาไว้ แล้วหันมาวางหม้อน้ำซุปบอลงบนเตาที่ว่าง อีกฝั่งวางกระทะลงบนเตาเอาหนังหมูมาเจียวเล็กน้อยจนมันหมูไหลออกมา แล้วใส่กระเทียมสับไปคลุกเคล้าจนกลิ่นหอมลอยออกไปข้างนอก เอาหมูชิ้นลงไปผัดตอกไข่ลงไปสองฟองใส่เกลือกับน้ำตาล และซีอิ๊วนิดหน่อยแล้วเอาข้าวในชามลงไปผัดก็เสร็จไปอีกหนึ่งอย่าง พอหันมาดูน้ำซุปที่เดือดพล่านนางก็ใช้ทัพพีช้อนเอาฟองออกเรื่อยๆจนน้ำซุปใส หลังจากเอาหมูสับปรุงรสแล้วปั้นเป็นก้อนใส่ลงไป เอาผักกาดขาวกับต้นหอมใส่ลงไปในขั้นตอนสุดท้ายก็ยกหม้อลงมาตักใส่ถ้วยเล็กสองใบคนละชุด ใส่ถาดเตรียมเอาไว้ยกไปข้างนอก นางก็เอาหม้อใหญ่มาต้มน้ำร้อนเอาไว้อาบสองหม้อใหญ่ เสี่ยวหลินไปล้างมือมากินข้าวก่อน เจ้าอิงวาบอกเด็กน้อยที่ช่วยนางพับผ้าที่ซักเสร็จแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นระเบียบนักแต่มันเป็นความตั้งใจของเขานางก็ไม่ว่าอะไร หวังอี้หลินลุกขึ้นไปล้างมืออย่างว่าง่าย อันที่จริงเขาหิวจนแสบท้องแล้ว เพียงแต่ไม่กล้าไปบอกนางเพราะเขารู้ว่านางทำงานไม่หยุดมือตั้งแต่มาถึง เด็กน้อยของนางพอเห็นอาหารน้ำลายแทบจะไหลออกมาถึงแม้เขาจะพยายามเก็บอาการแล้ว เจ้าอิงวาก็เห็นอยู่ดีจึงไม่ได้เอ่ยอะไรให้มากความเพราะนางเองยังมีงานต้องทำอีกเยอะ ถ้าไม่อิ่มเติมได้นะแม่ทำเอาไว้เยอะ เด็กน้อยพยักหน้าพร้อมกวาดทุกอย่างในชามอย่างรวดเร็ว พอเห็นเด็กน้อยเคี้ยวข้าวตุ้ยตุ้ยเจ้าอิงวาจึงเติมให้เขาเพิ่มอีกชามหนึ่ง นางเองก็กินไปสองชามเหมือนกันอาหารมื้อนี้ถึงแม้ว่าจะเรียบง่ายแต่ก็อร่อยมากตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เพราะนี่เป็นเนื้อมื้อแรกของนาง ในขณะที่บ้านหลังเล็กกำลังมีความสุขกับอาหาร ชาวบ้านหลังอื่นกำลังวุ่นวายจับกลุ่มนินทาเมื่อได้ยินข่าวว่าสะใภ้ม่ตระกูลหวังเข้าเมืองไปซื้อของกลับมามากมาย ใช้เงินไปไม่รู้เท่าไหร่เห็นว่ามีซื้อเนื้อกลับมาไม่น้อย เป็นสตรีเกียจคร้านไม่พอทำตัวเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่แค่ตักน้ำยังต้องจ้างยังใช้เงินมือเติบอีกที่นาก็ไม่มีไม่นานคงพากันอดตาย หลายคนต่างพากันรอดูตอนที่เจ้าอิงวาเดือดร้อน จะได้รอสมน้ำหน้าเพราะความอิจฉาข่าวลือกระจายไปแค่ไหนเจ้าอิงวาไม่รู้ แต่ถึงรู้นางก็คงไม่สนใจอยู่ดี เพราะนางรู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ เนื่องจากนางไม่คาดหวังที่จะทำไร่ทำนาอยู่แล้ว